5 สิ่งที่ทำให้มีพุง 1. พุงที่เกิดจากความเครียด จะมีลักษณะหน้าท้องยื่นออกมาระหว่างสะดือ พุงประเภทนี้มักเกิดจากมีความเครียดเป็นประจำ จนกระทั่งทำให้ร่างกายสร้างไขมันที่บริเวณหน้าท้องและส่งผลให้ลำไส้แปรปรวน 2. พุงเป็นชั้นๆ หรือที่เรียกว่าพุงยางอะไหล่พุงแบบนี้เกิดจากการนั่งมากเกินไป เช่น พนักงานออฟฟิศ หรือเกิดจากการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลมาก รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. พุงป่องช่วงล่าง หรือเรียกว่าพุงหมาน้อย เกิดจากคนที่ทำตัวยุ่งตลอดเวลา แม้กระทั่งคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ 4. พุงคุณแม่ เป็นลักษณะของผู้หญิงที่มีพุงหลังการคลอดบุตร โดยปกติจะใช้เวลา 6 สัปดาห์ จึงจะคืนสู่สภาพปกติ แต่ผิวหนังตรงหน้าท้องก็ถูกทำลายทำให้ดูเหมือนพุงย้วยหย่อนยาน 5. พุงป่อง เป็นลักษณะที่เกิดขึ้นเพราะอาการท้องอืด มีแก๊สในกระเพาะ หรืออาหารไม่ย่อย เกิดจากการรับประทานอาหารมากเกินไป ใครที่มีพฤติกรรมเหล่านี้จนทำให้เกิดพุงย้วยหย่อนยานจนไม่สามารถที่จะลดได้ ลองให้ดี qprime เป็นตัวเลือกที่ทำให้หน้าท้องของคุณเรียบแบน เพียงแค่นอนหนึ่งตื่นก็ทำให้พุงยุบเหมือนออกกำลังกายมาทั้งชีวิต ใครที่สนใจสามารถจิ้มที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือเข้ามาปรึกษากับอาจารย์แพทย์ที่ qprime ก่อนได้นะคะ